น้องโชกุนมาเล่นด้วยนะฮะ กุน โชกุน หล่อฮะ ยาวด้วย โชกุนอายุ 9 เดือน ยอมให้ผมอุ้มแล้วไง ปีนปีนปีนอย่าปีนบ้านนะลูก ไอ้น้องโชกุน เขามาเล่นด้วย ใครไปกดพัดลมเบอร์แรงอีกวะเนี่ย ก็พยายามเอามาเล่นให้ได้เยอะๆนะฮะเขาจะได้คุ้น นี่น้องโชกุน โกน จะอุ้มเข้ากรงได้ไหมนี่ ไอหมากุน จะสวบไหมเนี่ยเอาเข้ากรงเนี่ย